สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ อี พี สอง นะครับ ก็วันนี้ผมได้หาตัวละครจากหนัง Transformer นะครับ ละครดังนะครับ มา สาม ตัวละครหลักๆ ตัวแรกก็จะเป็น Bumblebee นะครับ ส่วนตัวที่ สอง น่าจะเป็น Ironhide นะครับ และอีกตัวหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน ก็ผมจะมาเปรียบเทียบเข้ากับรถ สาม คันเมื่อวานที่ผมได้ไลฟ์ลงให้ดูนะครับ หรือว่าทำคลิปลงให้ดู ท่านใดที่สนใจหรือว่าคิดเห็นตรงกันก็ขอกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ติดต่อช่องทางทาง Facebook ก็จะเป็นร้อยเอกยูชีจินนะครับ ส่วนช่องทางทาง YouTube ก็จะชื่อว่าบอยวันวันไม่ค่อยว่างนะครับ ก็กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ